ยาย อีกหนึ่งชิ้นครับ
โอ้ย อุ้ย ตายแล้ว ตะปูตำแล้ว
นี่พวกแก อีกไม่นานก็พวกแกก็จะได้ออกมาเล่นเลยนะ รอแป๊บนึง
เฟิร์ส ทำอะไรอยู่ลูก
ผมคุยกับน้องหมาอยู่ครับยาย ยายมีอะไรเหรอครับ
ไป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 ช่วยยายเก็บของเก่าดีกว่าไป เก็บขวดเก็บเศษเหล็กอะไรพรุ่งนี้รถของเก่าก็จะมาซื้อลูก นัดเขาไว้แล้วพรุ่งนี้เขาจะมาเราต้องเก็บตั้งไว้ก่อน
ครับยาย
เก็บมามาเอาลูกเก็บเขา ขวดโตไว้สักสักแห่งหนึ่งนะอันนี้ขวดเล็กๆไว้สักแห่งหนึ่งต้องไม่ต้องแยกใส่ถุงอีกพรุ่งนี้เขาจะมีถุงของเขาเองมาถุงใบโตเลยแหละ เราเก็บตั้งไว้ตั้งไว้พรุ่งนี้เขาก็มาเก็บเองไอ้พวกซื้อของเขา
เฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้ว
นี่ เหนื่อยอะไรเพิ่งเก็บเมื่อกี้เองเดี๋ยวต้องไปช่วยยายฝั่งนู้นอีกมันมีเศษเหล็กอยู่เก็บขายหมดไว้ก็ลกบ้านลูกก็ได้ตังค์มากินขนม อืมเราทิ้งเลยเราทิ้งมีค่าลูกอย่าทิ้งเป็นท่านี่มีค่าทั้งนั้นเลยลูกขายได้ทั้งนั้นเลย เอาเดี๋ยวไปเก็บเศษเหล็กฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวมาเร็วลูกมาเร็ว เอาช่วยยายเลยเอาเนี่ยหรือเอาเศษเหล็กนี่ขายได้ทั้งนั้นเลยลูกอ่ะ เดี๋ยวถ้าเป็นเศษไม้เดี๋ยวเก็บไว้อีกฝั่งหนึ่งนะ อืม โอ้ยจะเก็บยังไงอะเนี่ย อืมขายได้ทั้งนั้นเลยเลยเนี่ย ไว้ฝั่งนี้
แล้วเศษไม้พวกนี้เหรอครับยาย
พวกเศษไม้เหรอเดี๋ยวเอาไม้ยายเดี๋ยวยายมาตั้งไว้ฝั่งนู้นไว้ก่อไฟได้ลูก
ยายรับนะครับ
นี่ อืมเอาโยนเอามาอีกลูกเอามาอีกโยนมาเลย มา มาอีกลูก
ยาย อีกหนึ่งชิ้นครับ
โอ้ย อุ้ย ตายแล้วตะปูตำแล้ว
ไหนครับยาย เจ็บไหมครับ ผมมันทำให้ดูว่ามันมีตะปูติดอยู่ครับ
นี่ดีนะ มาโดนเอายายโดนนิดนึงด้วยทนไหว ถ้าเป็นน้องเฟิร์สเลยร้องไห้แน่เลยลูก โอ้ย
ทำไงดีครับยาย
โอ้ยทำไงอะลูกเดี๋ยวยายต้องไปหาหมอที่อนามัยคราวหลังกันจำไว้นะลูกนะ ต้องดูก่อนก่อนจะโยนไม้ยายว่ามีอะไรติดอยู่มั่งที่ไม้นั้น
ผมขอโทษครับยาย เดี๋ยวผมจะไปบอกตาให้พายายไปหาหมอเองครับ
ไปเฟิร์สนะรีบไปบอกตาพายายไปหาหมอลูกไปยายเจ็บแล้วไปตะปูเป็นสนิมไปลูกไปแล้วไป
ครับยาย
ตะปูไม่ได้ตำยายจริงๆนะคะเป็นลิปอุทัยทิพย์ค่ะยายทำเป็นเลือดเองเลยเนี่ยทำแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเลือดจริงๆนะคะ เป็นลิปอุทัยทิพย์ใช้ในการแสดงค่ะ เนี่ยเนี่ย เติมเข้าไปมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆหนูๆถูกใจยายกับน้องเฟิร์สแสดงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ กันด้วยนะครับ
วันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย